สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ KanaKiss เล่วันนี้คะน้าจะพาทุกคนไปตามล่าหาสติกเกอร์โปเกมอนภาคใหม่ล่าสุดนะคะ ภาค Sun and Moon แต่เอ๊ะคะน้าจะไปตามหาที่ไหนดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกทอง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 นี่เลยวันนี้นะคะคะน้าจะมาเปิดยำยำช้างน้อยเพื่อตามล่าหาสติกเกอร์โปเกมอนกัน เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายำยำช้างน้อยเนี่ยมีรสชาติใดบ้างค่ะอะจึ๊บรสเลมอนนี่นะคะ มาแกะชิมกัน อ๋อด้านในเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีผงนะคะมาให้เราเนี่ยเทใส่ลงไป เพียว คะน้าเอาช้อนตักกินแล้วกันนะคะเนี่ย อือมีความกรอบความเปรี้ยวค่ะแต่เป็นความเปรี้ยวที่กลมกล่อมมากอร่อยรสบาร์บีคิวจ่าดำนี่นะจ๊ะบาร์บีคิวจ้า อ้าม อืม เออใช่ค่ะมันเป็นรสบาร์บีคิวจริงๆค่ะแบบเป็นกลิ่นที่แบบใช่เลยอะต่อมารสต้มยำกุ้งพอมๆดีกัน ต้มยำกุ้ง หืม นัวมากค่ะต้มยำกุ้งอร่อยมากแบบกลิ่นหอมสุดๆเลยนะคะอืมต่อมารสโนริสาหร่ายเธอมาลองชิมกัน สาหร่าย อืม สาหร่ายอร่อยค่ะหอมหวานและรสสุดท้ายค่ะรสข้าวโพดเชอรสข้าวโพดนี้นะคะก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะตอนเด็กๆคะน้าก็ชอบมากเลยนะคะรสข้าวโพดเนี่ยอ้ามชิมกัน อืม หอมกลมกล่อมค่ะสุดยอดจริงๆรสชาติไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะชิมมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยจนโตเท่านี้แล้วค่ะก็ยังอร่อยเหมือนเดิมโอ้โหยำยำช้างน้อยนี่นะคะก็อร่อยมากๆค่ะแล้วแถมยังสนุกอีกนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้ลุ้นตื่นเต้นไปกับการหาสติกเกอร์โปเกมอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาช่วยกันแกะทั้งหมดนี้นะคะเพื่อตามล่าหาสติกเกอร์โปเกมอนกันอ๋ออ๋อแต่เดี๋ยวก่อนค่ะมาคุยกันแป๊บหนึ่งนะคะอยากจะบอกว่าภาคนี้นะคะมีตัวใหม่เพิ่มขึ้นถึงแปดสิบเอ็ดตัวเลยค่ะซึ่งรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะตอนนี้มีโปเกมอนมากถึงแปดร้อยสองตัวเข้าไปแล้วค่ะสมัยตอนที่คะน้ายังเด็กๆเนี่ยนะคะจำได้ว่าภาคแรกที่ออกมาเนี่ยยังมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวอยู่เลยค่ะเผลอแป๊บเดียวเองนะคะมีแปดร้อยตัวแล้วโอ้โหจะเยอะไปไหนเนี่ยเอาละค่ะมาลงมือแกะกันทีละแพ็คเลยแพ็คที่หนึ่ง เย้ได้เซตใหม่แล้วค่ะ เฮ้ย เซตใหม่ยูฮูดีใจค่ะ ได้เซตใหม่แล้วนะ ตอนนี้คะน้าก็มีสามเซตแล้วค่ะ และความพิเศษของภาคนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่โปเกมอนตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีโปเกมอนที่เคยอยู่ในภาคเดิม แต่พอมาภาคนี้เนี่ยก็จะมีรูปร่างแล้วก็ลักษณะที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ รวมถึงธาตุก็เปลี่ยนไปด้วย ซึ่งตัวนั้นก็คือ Alola Form ซึ่งจะอยู่ในเซตนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์นัสซี่ที่เป็น Alola Form ค่ะ ซึ่งปกติมันจะคอสั้นนะคะ แต่พอมาภาคนี้เนี่ยมันกลายเป็นคอยาว แล้วก็มีธาตุที่เปลี่ยนไปจากธาตุพืชนะคะ เปลี่ยนเป็นมังกรเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ซึ่งคะน้าเนี่ยชอบตัวนี้มากนะคะ ซึ่งคอมันเนี่ยยาวขึ้นมากเลยค่ะ เออ มันแบบรู้สึกแปลกไปจากเดิมอะแล้วน้องๆล่ะคะชอบโปเกมอนตัวไหนกันบ้างคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะตามเข้าไปอ่านค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคะน้าเนี่ยจะตามล่าหาสติกเกอร์โปเกมอนให้ครบทั้งเจ็ดเซตเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่หนึ่งร้านโชห่วยทั่วไปเลยค่ะ ร้านสะดวกซื้อที่แบบว่าอยู่ข้างบ้านเราอยู่ข้างโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเวลาซื้อเนี่ยอย่าลืมบอกคนขายด้วยค่ะว่าป้าป้าเอาสติกเกอร์มาด้วยนะแอบอย่าลืมนะคะ ต้องบอกด้วยค่ะว่าให้เอาสติกเกอร์มาให้เราด้วยค่ะสองเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ สะดวกหาซื้อง่ายนะคะ และที่สำคัญมีรสโปรดของหลายๆคนนะคะ ขายด้วยค่ะเสื้อดำนี่เลยจ้า เป็นยำยำช้างน้อยที่เป็นแพ็คหกซองนะคะ มีวางขายในเซเว่นค่ะ นี่นะคะน้าก็ไปซื้อมาค่ะ ก็ถ้าใครแวะเวียนไปเซเว่นนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อยำยำช้างน้อยเป็นแพ็คแบบนี้มาได้จ้า ซึ่งในแพ็คหกซองนี้นะคะ ก็จะแถมสติกเกอร์ไปเลยหกดวงค่ะ และสามมีจำหน่ายที่เทสโก้โลตัสกับบิ๊กซีนะคะ ก็จะมีวางขายยำยำช้างน้อยเนี่ยเป็นแพ็คสิบสองซองค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้สติกเกอร์ไปเลยทั้งเซตหนึ่งเซตค่ะ รีบๆไปหาซื้อมาสะสมให้ครบทุกเซตกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคะน้าเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ไปตามล่าหาสติกเกอร์โปเกมอนกันด่วนๆเลย วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ก่อนจบคลิปนี้คะน้ามีกิจกรรมดีๆจากเพจ I Love ยำยำมาฝาก เพียงถ่ายรูปคู่กับยำยำช้างน้อยแพ็คหกซอง และสติกเกอร์ที่ได้รับ แล้วไปโพสต์คอมเมนต์ในเพจ I Love ยำยำก็สามารถลุ้นรับ gift set สุดพิเศษจากพี่ช้างได้แล้ว สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคม ติดตามรายละเอียดและกติกาเพิ่มเติมได้ที่เพจ I Love ยำยำ